หลวงพ่อจาดแห่งวัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี เป็นพระเกจิเรืองวิทยาคม ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในพื้นที่แถบภาคตะวันออก เมื่อท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ขณะที่ท่านจำพรรษาที่วัดเวฬุวัน ท่านได้มีโอกาสศึกษาวิชาจากพระอาจารย์จันทร์ ซึ่งเป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น และยังเป็นผู้สอนภาคปฏิบัติ หลวงพ่อจาดจึงได้ฝึกกรรมฐานจนแก่กล้า ครั้งพรรษาที่ 2 จึงได้ติดตามพระอาจารย์อ้วนไปศึกษาพระปริยธรรมกับพระอาจารย์ อยู่วัดไกรศรี บางกะปิ กทม และเมื่อพรรษาที่ 4 ท่านจึงได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบางกระเบา หลังจากนั้นท่านได้ออกธุดงค์อยู่ในป่าเป็นเวลาหลายปี ได้พบกับพระภิกษุพระอาจารย์มากมาย อาทิ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อจาดท่านได้ศึกษาวิชาอาคม หลายแขนง เช่น คาถาการปล่อยคุณไสย เมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพัน เมื่ออายุประมาณ 40 ปี ท่านได้เดินทางกลับไปจำพรรษาณวัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจาด